วันนี้ผมจะมาพามาชมที่วัดเชียงทองสปป.ลาวนะครับ ที่หลวงพระบางนะครับ นี่นะครับบรรยากาศก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ
เขียนแล้วมันชอบแปลความหมายผิดตลอดเลยเธอเนี่ย ฉันก็แค่ถามมันเป็นประโยคคำถามมัน
ใช่ยื่นหน้าออกมา มันไม่เห็นหน้านะ
ปิดหน้า
เย้
บ๊ายบายกัน
ไปอีกรูปหนึ่ง
Do you want an individual picture?
ตรงนี้ก็คือเป็นวัดนะครับ ด้านหลังเราเลยนะครับ สวยมากนะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ลวดลายสวยงามนะครับ